สามข้อสำคัญที่ถูกเข้าใจผิดมากที่สุดในการทำประกันอุบัติเหตุนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือเข้าใจว่าสัญญาประกันอุบัติเหตุนะคะ เป็นสัญญาปีต่อปี ปีนี้ทำปีหน้าไม่ทำปีต่อไปก็มาทำใหม่ได้นะคะ ซึ่งก็ไม่ถูกต้องทั้งหมดค่ะ เพราะจริงๆแล้วในการทำประกันอุบัติเหตุให้ดีที่สุดและเกิดประโยชน์กับผู้เอาประกันนะคะ เราควรที่จะทำประกันให้ต่อเนื่องทุกปี เราก็ดูในเรื่องของอายุคุ้มครองสูงสุดของแต่ละบริษัทที่เราทำประกันด้วยว่าได้ถึงที่อายุเท่าไหร่นะคะ เพราะมีเคสของลูกค้าพี่อ้อมอะค่ะทำประกันให้คุณแม่ พอถึงอายุ หกสิบห้า แล้วบริษัทประกันปฏิเสธไม่ต่อสัญญาเนื่องด้วยอายุสูงสุดที่เขารับประกันนะคะ ก็คือถึงแค่ หกสิบห้า นะคะ ลูกค้าก็มายื่นขอทำประกันกับบริษัทพี่อ้อมนะคะ ถ้าสุขภาพแข็งแรงเราก็สามารถที่จะยื่นทำใหม่ได้นะคะ แต่เผอิญเคสนี้ค่ะ คุณแม่มีประวัติในเรื่องของโรคเบาหวานก็เลยทำให้เสียโอกาสที่จะมีประกันอุบัติเหตุคุ้มครองต่อเนื่อง เพราะบริษัทพี่อ้อมอะค่ะ คุ้มครองได้ถึงอายุ เจ็ดสิบห้า นะคะ ก็ ก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญว่าเราควรจะทำประกันอุบัติเหตุแล้วให้ต่อเนื่องทุกปีนะคะ ข้อที่สองก็คือเข้าใจว่ามีประวัติสุขภาพก็สามารถที่จะทำประกันอุบัติเหตุได้นะคะ อย่างเช่นหัวใจความความดันเบาหวาน พอลูกค้าของพี่อ้อมอะค่ะ ก็คือถามมาว่าเอ๊ะเขา ทำทำไม ก็เป็นในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บทำไมถึงจะทำประกันอุบัติเหตุไม่ได้นะคะ มีตัวอย่างนะคะ ก็คือลูกค้าของทีมงานพี่อ้อมทำประกันเข้ามาโดยที่ว่าเขาไม่ได้แจ้งว่ามีโรคประจำตัวคือโรค ความดัน แล้วก็ อาจจะไปตกปลาที่ที่คลองหรือ หนองน้ำอะค่ะ แล้วก็ เกิดอุบัติเหตุขึ้นทำให้เสียชีวิต พอบริษัทตรวจสอบจาก ใบรับรองแพทย์นะคะ ก็พบว่าลูกค้าท่านนี้ค่ะ ความดัน ขึ้นสูงก่อน แล้วก็หกล้ม แล้วก็ตกลงไปในน้ำ ทำให้เสียชีวิต บริษัทก็ปฏิเสธไม่จ่ายสินไหมนะคะ ข้อนี้เป็นเรื่องสำคัญในส่วนของการทำประกันอุบัติเหตุก็เหมือนประกันสุขภาพค่ะ ถ้าลูกค้ามีประวัติสุขภาพก็ต้องแถลงให้ครบถ้วนเช่นกันนะคะ ข้อที่สามก็คือเข้าใจว่าเราทำประกันสุขภาพแล้ว แล้วก็ส่วนใหญ่อะค่ะ ทุกบริษัทจะมีความคุ้มครองในเรื่องของประกันอุบัติเหตุให้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเกิดอุบัติเหตุก็สามารถใช้ในวงเงิน ของประกันสุขภาพได้ หรือกรณีแอดมิด ก็ใช้ในส่วนของประกันสุขภาพได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าถ้ากรณีที่ต้องหาหมอต่อเนื่องอะค่ะ แล้วเราไม่ได้มีประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลรายเดียวไว้นะคะ เราก็อาจจะต้องมาจ่ายเงินเองนะคะ อย่างเคสตัวอย่างแฟนของพี่อ้อมอะค่ะ หลังจากที่ เข้ารักษาตัวเรื่องอุบัติเหตุแล้วก็ต้องทำกายภาพต่อเนื่องอะค่ะ เป็นเดือนนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนั้นมันก็สูงมาก ถ้า ดีที่สุดก็คือให้เราทำประกันอุบัติเหตุนะคะ รายบุคคลแยกไว้อีกหนึ่งใบนะคะ สรุป สาม ข้อสั้นๆนะคะ ที่ถูกเข้าใจผิดมากที่สุดในการทำประกันอุบัติเหตุก็คือ หนึ่ง เข้าใจว่าเป็นสัญญาปีต่อปีนะคะ สอง ก็คือเข้าใจว่ามีโรคประจำตัวก็ทำประกันอุบัติเหตุได้ ข้อที่สามก็คือเข้าใจว่าถ้าเรามีประกันสุขภาพแล้วประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลก็ไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องทำนะคะ ก็วันนี้พี่อ้อมก็นำ สามข้อที่ถูกเข้าใจผิดมากที่สุดในเรื่องของการทำประกันอุบัติเหตุมาฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ของพี่อ้อมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ ฝากกดติดตามช่องพี่อ้อมใจดีนะคะ รู้จริงเรื่องประกันนะคะ พี่อ้อมจะนำคลิปความรู้เกี่ยวกับเรื่องประกันมาฝากเพื่อนๆในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ